สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับมื้อนี้ก็ มีแนวทางนะครับเนาะแนวทางจากปู่ขุนครับ ปู่ขุนเป็นชุดล็อกเงินล้านนะครับเด้อครับชุดล็อกเงินล้านของปู่ขุนครับ ก็งวดที่แล้วเนาะครับเนาะงวดที่แล้วชุดล็อกเงินล้านก็เห็นไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับชุดของเพิ่น ก็ให้วิ่งรูด1กับ6ครับบน ล่างเพิ่นให้1กับ7ครับ จับคู่มาให้ทั้งหมดทั้งมวลทั้งล่างทั้งบนเพิ่นก็ให้มา กลม18เนาะครับเนาะ อย่างละเก้าครับอย่างละเก้าคู่ครับ บนก็ให้เก้าครับ จับมาให้เก้าคู่ครับ จับคู่มากับเข้าตกกลมของเพิ่นละครับนี่ครับ กลมเต็มๆแล้วครับของเพิ่นเนาะครับเนาะ5775นะครับ สำหรับบน7557ครับ งามๆครับสำหรับบนนะแตกสะแตกไส้ครับ สำหรับล่างเพิ่นให้1กับ7เนาะครับเนาะ เพิ่นให้1กับ7มาเด้อครับเด้อครับ ก็จับคู่มากก็42ตัวรอง57ก็ตัวรองตัวกลม57ตัวกลมครับ778ตัวกลมครับ เลขล่างมันออก58เนาะครับเนาะ58มันออก58กับที่78 57ก็ถือว่าลดแต้มหนึ่งอย่างละแต้มละครับอันนี้มันเข้าตรงๆแล้วครับ75นี่ครับ75สำหรับบน มันเป็นออกตัวกลับเนาะครับเนาะ มันออก757ครับ ก็75ของเพิ่นก็เข้ามางามครับนี่ครับ สำหรับสุด ก็เลขของเพิ่นก็หลายตัวก็จริงเนาะครับเนาะก็เบิ่งเอาครับเพิ่นจับตัวใดตัวเด่นตัวใดของเพิ่นเพิ่นกลมมาให้ครับ อันนี้ คือสุดยอดของเพิ่นแหละครับเพิ่นว่า ครับ สุด อันนี้เป็นสุดล็อกเงินล้านครับเพิ่นมีหลายสูตรหลายคำนวณนะครับเนาะสำหรับปู่ขุนครับ สำหรับเลขเพิ่นก็ ติดตามไว้นะครับเด้อครับ มีหลายสูตรครับ สูตรเต็มของเพิ่นก็ผ่านไปแล้วนะครับเนาะทางช่องครับสูตรต่องวดครับ อันนี้เป็นล็อกเงินล้าน7887ก็งามครับ80ครับเพิ่นให้86 8 68 78 80ครับ เพิ่นก็สิจับมาในลักษณะนี้แหละครับ สำหรับเลขชุดล็อกเงินล้านของปู่ขุนครับครับมาเบิ่งต่องวดนะครับเด้อครับต่องวดชุดล็อกเงินล้านนะครับเนาะครับ สำหรับเลขสูตรเลขคำนวณของปู่ขุนครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งนะครับเด้อสำหรับลอตเตอรี่ครับ หาเบิ่งลอตเตอรี่เอาครับ เป็น ล็อกเงินล้านนะครับ ครับ ชุดล็อกเงินล้านครับ เงินล้านเนาะครับเนาะครับ ถือว่า สำหรับเลขปู่ขุนก็มาดีครับ มาดีตลอด ชุดล็อกเงินล้านครับ งวดกับวันที่ 10วันที่30แล้วครับวันที่30เนาะครับเนาะ30 ธันวาคม 66แล้วครับพ.ศ. 2566ก็สิผ่านไปแล้วเนาะครับเนาะครับก็ สิมาใหม่ก็คือ67ล่ะครับ67อันนี้เป็น66อยู่ครับ ชุดล็อกเงินล้านปู่ขุนนะครับเด้อครับ ครับบนปู่ขุนไหนมาเนาะครับเนาะบน สำหรับบนเพิ่นให้วิ่ง บนลูด ไป บนลูด9กับ7กับ9ครับ7กับ9 7กับ9นะครับเด้อลูดไปเลยครับ สำหรับบนนะครับเด้อ ก็6 7จับคู่มาให้ก็6 6 8 6 8 7 9 8 0 9 1 9 1 6 2 6 2 1 3 1 3 2 4 3 5 4 6ครับตัวสุดท้าย4 6ครับ อันนี้เป็นชุดบนนะครับเด้อ ชุดบน ครับเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับ สำหรับล่างที่นี่ครับ ล่างครับ ล่างไปให้ลูดไปที่7กับ4ครับ ลูดไปที่7กับ4 7กับ4นะครับเด้อครับ7กับ4สำหรับเลขหลุดเพิ่น หลุดไปที่7กับ4สำหรับบนครับ อันนี้เป็นรางนะครับเด้อ7กับ4หลุดไปเลยครับ จับคู่ครับจับคู่มาที่นี่ครับ07จับคู่นะครับเด้อบาทนี้ก็จับคู่มากกับ07 07 18 18 29 29 30 30 29 30 14หลายตัวครับหลายตัวอยู่ครับก็เอาตัวเพิ่นกลมให้ละครับ5 2 6 3ตัวสุดท้ายก็74แล้วครับ74เนาะครับเนาะ นี่ครับทั้งหมด แถวไปแถวมันนะครับแถวบนกับแถวบนแถวล่างกับแถวล่างนะครับ ครับสำหรับเลขปู่ขุนครับ เดี๋ยวกลมให้ครับที่นี่97 79 62 62ตัวกลมมี2กลมครับ ซุ้มนี้ก็จะเป็นตัวร่องนะครับ70นี่เป็นตัวร่อง70 91นะครับ91นี่เป็นตัวร่องครับ91ครับ74กลม ครับ เลข3ตัวกับเพิ่นให้มา2หางเนาะครับเนาะ9 7 9 7 7 9ครับ โลโก้ให้เพิ่นกันครับ ลงชื่อลงเสียงให้เพิ่นกัน ปู่ขุนครับ ชุดล็อกเงินล้านครับ ก็มีอีกบ่ บ่มีครับ สำหรับล่างนะครับเด้อครับ ล่างหลุดไปที่ 7 กับ 4 ครับ ล่างครับ อันนี้เป็นชุดล็อกเงินล้านปู่ขุนครับ แคปหน้าจอไว้ครับ ชุดล็อกเงินล้านปู่ขุน 42 รองครับ ครับ 42 รองครับ ชุดล็อกเงินล้านปู่ขุนครับ งวดวันที่ 30 ธันวา 66 ล่ะครับ บนรูด 7 กับ 9 ครับ ล่าง 7 กับ 4 ครับ จับคู่กับตัวรองของเพิ่นกับ 07 กลมให้ 74 ครับ สำหรับล่างครับ สำหรับบนกลมมาให้กับ 79 ครับ 62 รอง 42 24 24 กับ 91 ครับ ตัวรองของเพิ่นครับ อันนี้เป็นชุดของปู่ขุนนะครับเด้อ ชุดล็อกเงินล้านครับ เอาไปจับไปบายเบิ้งครับ ผู้ใดมักก็จัด ผู้ใดขัดก็ผ่านนะครับเด้อ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงแหละครับ การพนันก็บ่ได้สนับสนุนนะครับ ทางช่องเนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน เพื่อความเพลิดเพลินไปครับ ครับ บ่เอาแน่เอานอนกับมันปานใดครับ สำหรับตัวเลขครับ ถ้าอยากเล่นก็ไปจับเบิ่งรัฐบาลนะครับเด้อ ลอตเตอรี่ครับ จับลอตเตอรี่เบิ่งครับ ก็คือสิพอมีเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับชุดล็อกเงินล้านปู่ขุนครับ เพิ่นก็ให้มาตัวนี้แหละครับ ชุดล็อกเงินล้านครับ งามๆ แคปหน้าจอไว้ครับ ครับ ทางช่องเสี่ยงยาพาเลาะนำเสนอนะครับเด้อ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ขอให้ FC อยู่ดีมีแฮงครับ โชคๆ หมานๆ นะครับเด้อ ร่ำๆ รวยๆ ครับ เฮงๆ ปังๆ ครับ ใส่ปีใหม่เด้อครับเด้อ ครับ ครับ พ้อกันเนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ